เรื่องย่อละครเรื่อง แซด พาวเวอร์ อี พี ที่ หก ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม หลังจบเคสหาตัวเด็กหายจนเจอ ทำให้เพจโปรดเอื้อเฟื้อกลายเป็นที่รู้จัก มีคนติดตามและติดต่อเข้ามาขอความช่วยเหลือเพิ่มขึ้น จนกระทั่งได้เห็นคอมเมนต์หนึ่ง ที่ขอให้ไปช่วยไล่ผีสาวตายทั้งกลมสุดเฮี้ยน ณ บ้านร้างแห่งหนึ่ง จนกระทั่งผักบุ้งซึ่งรับบทโดยกุ๊งกิ๊งปฏิมา ผู้ที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีตามที่คนอื่นเล่าเลย ได้เผชิญหน้ากับวิญญาณผีสาวที่ทุกคนต่างร่ำลือ ว่าสรุปแล้วเขาคือโสภา แรงงานต่างด้าวเถื่อนที่ถูกนายหน้าหลอกให้มาทำงาน เลยมาซ่อนตัวที่บ้านหลังนี้ เพราะกลัวติดคุก ทั้งๆที่โดนพวกโจรกระทำสารพัด พอได้คุยกันแล้ว ทุกคนก็รู้สึกสงสารโสภาจับใจ เลยตั้งใจว่าจะต้องหาทางช่วยโสภาให้รอดพ้นจากเงื้อมมือพวกโจร และพาสามีของเธอกลับมาให้ได้ แต่ผลสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นแบบไหน โสภาและสามีของเธอจะได้เจอกันหรือไม่ ติดตามชมได้ในละครเรื่อง แซด พาวเวอร์ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา